ช่วงอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือ อร่อยยกนิ้วกับชาตรามือครับวันนี้ผมนิกเล่งหงครับพาทุกท่านมาอยู่กับอีกหนึ่งร้านครับร้านนี้ชื่อว่าญวน-ไทยแอทเทพรักนะครับบนถนนเทพรักสุขาภิบาล 5 นั่นเองเปิดมากว่า 9 ปีและเริ่มต้นที่รังสิตคลอง 3 และตอนนี้เนี่ยเขาเนี่ยย้ายเข้ามาก่อนถึงปั๊มปตท.แล้วนะครับหน้าร้านของเขาติดกับถนนเลยจอดรถที่หน้าร้านได้สะดวกสบายมากๆเปิดทุกวันตั้งแต่ 11 โมงถึง 5 ทุ่มนั่นเองครับและเมนูอร่อยยกนิ้วในวันนี้ครับก็ต้องให้นี่เลยฮะก๋วยจั๊บญวนนั่นเองนี่ ตัวน้ำซุปเนี่ยทำจากโครงกระดูกไก่จะมีความหวานเส้นของเขาเนี่ยมีความเป็นข้าวเหนียวนิดนึงมันจะมีความหยุ่นหยุ่นหน่อยเวลากัดเข้าไปจะมีความเหนียวเหนียวเคี้ยวสนุกนั่นเองนะฮะต่อไปเป็นตำยวนนะฮะวันนี้นิกจะได้ทานตำยวนเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะฮะ ที่เด็ดนี่เลยต้องโรยกระเทียมเจียวให้ก่อนนี่ ครับ เส้นก๋วยจั๊บดีมากคือปกติแล้วเราทานเป็นเส้นมะละกอมันจะมีความกรอบกัดเข้าไปแล้วมันกับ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 แต่เนี้ยมันจะมีความนุ่มเขาเพิ่มตัวกระเฉดเข้ามาให้มีความกรอบนั่นเองนะเฮ้ย texture ดีมากนะแล้วก็ยังมีหมูยอ มีตีนไก่ครับครบเครื่องเลยแล้วปิดท้ายด้วยเมื่อกี้โรยกระเทียมเจียวเข้าไปนิดนึงก็มีกลิ่นเบาๆเรียกได้ว่าโคตรลงตัวเลยนะครับปิดท้ายด้วยนี่เลยครับหม้อไฟขาหมูไอ้แจ็คนั่นเองฮะคำว่าขาหมูไอ้แจ็คเนี่ยคือมาจากคนที่เป็นคนคิดเมนูนี้นั่นเองนะฮะนี่ดูเนื้อ ดีใครที่ชอบทานขาหมูนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางเลยที่ไม่ต้องทานขาหมูแบบราดน้ำพะโล้คุณสามารถทานแบบต้มแซ่บเนื้อนิ่มมากเคี้ยวอยู่ในปากเนี่ยคือฟินมากฝากไว้เลยนะหม้อไฟขาหมูไอ้แจ็คเฮ้ยพี่ไอ้แจ็คโคตรเก่งเลย เนี่ยเป็นอีกหนึ่งร้านนะที่นิกอยากจะเชิญชวนเพราะว่าสูตรอาหารของเขาเนี่ยดีมากๆแล้วก็คิดเองทำเองเรียนเชิญทุกท่านครับมาที่ร้านแห่งนี้ครับญวน-ไทยแอทเทพรักครับตั้งอยู่บนถนนเทพรักสุขาภิบาล 5 นั่นเองฮะร้านนี้เปิดทุกวันตั้งแต่ 11 โมงถึง 5 ทุ่มครับอิ่มอร่อยขนาดนี้ครับก็ต้องขอปิดท้ายมื้ออร่อยด้วยนี่เลยครับชาเขียวกรีนทีนั่นเองครับ เป็นเมนูชาเขียวนะครับที่มีกลิ่นหอมอร่อยดื่มแล้วสดชื่นครับชาเขียวกรีนทีมีทั้งแบบกระป๋องชนิดถุงซองเยื่อ 50 ซองครับและชนิดถุง 200 กรัมและชนิดกระป๋องกลมครับ 220 กรัมเหมาะสำหรับชงเครื่องดื่มชาเขียวกรีนทีแบบใส หรือชงเมนูชากับผลไม้ก็ได้นะครับก็ให้รสชาติที่เข้มข้นเข้ากับน้ำผลไม้ได้เป็นอย่างดีหาซื้อได้ที่หน้าร้านชาตรามือกว่า 170 สาขา ทั่วประเทศไทย Shopee Lazada search ว่าชาตรามือ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line @ชาตรามือครับ และอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีครับ ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับ มีแบบสูตร original และสูตรขิงผง 100% ไม่มีน้ำตาลนะครับ สามารถหาซื้อดื่มได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยแผนกชากาแฟครับ Shopee Lazada search ว่า Herbal House _official สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ Line แอดครับ @HerbalHouse ครับ และอีกหนึ่งช่องทางใหม่ของเรานะครับ ไปติดตามกันได้ที่ TikTok ครับ search ว่า Herbal House ครับ และสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันต่อนะครับ ว่าผมนิกเล่งหงจะพาไปอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือที่ไหนกันต่อ เจอกันสัปดาห์หน้านะครับ